ดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Among Us กันนะคะ Free Fire ไม่เล่น นะคะ เพราะว่าขี้เกียจเล่นนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาลง Among Us กันก่อนนะคะเสียงดังหน่อยนะคะเพราะพอดีบ้านฝนตกค่ะ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้เป็น Imposter หรือเปล่าค่ะ คือ Free Fire ตอนนี้ rank เราจะตกอยู่แล้ว โอ้โห มา ตอนนี้เราเป็นตัวสีขาวนะนี่นี่นี่ เราขอเลือกหมวกกันดีกว่า อืม หมวกนี้ดีกว่า การศึกษา ไปดูกันว่าเราจะได้เป็น Imposter หรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้ครบสิบห้าคนแล้วไป ไปดูกัน ไปเลย เสียงก็จะดังนะคะ ขอโทษด้วยนะ อุ๊ย ไม่ได้เป็นแน่เลย นั่นไงว่าแล้ว ไม่ได้เป็น โอเค จังหวะนี้เราจะต้องดูแลตัวเองอย่างสูง ไปเราไปทำห้องไฟกันก่อนเลย มี quest ที่ห้องไฟ ตอนนี้คือเราอยู่คนเดียวอ้าวไม่นะ ไม่คนเดียวเลย quest เรามีแค่สองงาน สามงาน เดี๋ยวเขาไปทำ quest อีก quest หนึ่งก่อนก็แล้วกัน วิเป็น quest อะไรเนี่ย quest ทำความสะอาดท่อ แล้วก็ต่อไปเป็นอีก quest หนึ่งเป็น quest เอ่อ อยู่ตรงนู้นน่ะ นี่เป็นห้อง โอ้ เจอเร็วจัง เราไม่ได้ฆ่าทุกคนเป็นพยานได้ เป็นพยานได้เลยเลย อืม มีแต่คนบอกว่า คน นี้เหรอ คนไหนอะ เอ เอ คนนี้หรือเปล่า ดูใหม่นะ โอ้ คนนี้ เราบทไปเลย เราต้องเชื่อทุกคนนะคะ ทุกคน บางคนเขาก็บอกว่าคนนี้ บางคนนี้ก็บอกว่าสีเหลืองเป็นค่ะแต่เราไม่รู้เราโบทตาม ที่เขาบอกกันในนี้กันเลย เอ้า เดี๋ยวก็บอกคนนู้นเดี๋ยวก็บอกคนนี้ช่างมันเราบทไปแล้ว ก็รอคนบทให้ครบก่อน ตอนนี้เราให้คนบทครบก่อน บทช้าจัง เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่บทกันเสร็จเลย อ้าว บทเสร็จพอดีเลย อืม
แล้วก็ เจอ
มันก็เหลือ อ้าว มันก็ คนที่เราบทออกไปแล้ว อ้าว เป็น imposter เหรอเนี่ย ไปเราไปทำ quest ตรงนี้กันดีกว่า quest นี่ไง
ลูก
อืม เขาน่าจะทำ quest ทำท่อเหมือนเราแน่เลย ไปกันดีกว่า อืม แล้วเขาน่าจะทำความสะอาดท่อแน่
อืม
อืมเราจะจับดูเขาเรื่อย ไปดูต่อ อ้าว เขาออกไปแล้ว นึกว่าเป็น impostor ตอนนี้ <gasps> ใครมันไปฆ่าเร็วจังเลย เออ ใคร เราไม่รู้เรา skip อันนี้คือเราไม่รู้จริงๆ โอ้ยนอ รอรอรอ รอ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  รอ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  โอเคเรา skip <laughs> เอ้าทำไมเขาบทตัวเองอะ เขาเป็น เราไม่รู้ตอนนี้ ว่าใครเป็นแต่ เราขออยู่เดี่ยวกันดีกว่ามันไม่มีงานให้ทำแล้วอ่ะ ก็แค่จับตาดูคน ก็แค่นั้น ไปดูกล้องวงจรปิดดีกว่า อืมสีชมพูเดินไป เราจะต้องหันหลังไปดูบ่อยๆนะครับไม่งั้นไม่ได้ อืมเอ้ยสีชมพูเข้ามา อืมออกดีครับ แล้วก็เข้ามาดูใหม่ ตอนนี้สีชมพูออกไปแล้วแล้วก็สีดำ สีชมพูออกไปแล้วก็วิ่งเข้ามาสีดำ ตอนนี้สีชมพูวิ่งออกไปแล้ว สีชมพูเหรอ ตะกี้ยังเห็น โอ้ เราไม่รู้นะเนี่ย เอ คนนี้เหรออ่ะงั้นเราโหวตไปก่อน ไม่รู้อ่ะ อืม น่าจะใช่แหละ ไม่ใช่เราก็ไม่รู้ เราเล่นเกมจบสองตานี่ก็อุ๊ย ไม่ใช่ด้วยเฮ้ย เดี๋ยวเราไปอยู่กับสีชมพูดีกว่า เกาะกันเป็นกลุ่มเอาไว้ เดี๋ยวเรามาอยู่กับอีกคนนึงเอ้าหายไปไหนแล้วล่ะ อีกตัวนึงอ่ะสีเขียวอ่อนนะหายไปแล้ว อ้ออยู่นี่นี่เอง เราจะดาวเราจะอยู่เป็นเพื่อนเขาตรงนี้นี่แหละ ไปกัน นั่นไง เราไม่น่าเลย เจอศพแล้วก็มาสิ กดศพฉันเนี่ย เฮ้ย เห็นไหมเนี่ย หน้าตาเซ่อจริงๆ โหย ตาเซ่อกันจริงๆเลย ดูสิมองก็มองไม่เห็น น่าเกลียด นี่ ไอคนนี้นี่ อืม อุตส่าห์ไว้ใจ อืม บทเลขสาม หนึ่ง สอง สาม คนเดิม อ้าว อะไรอ่ะ จะบทกันบทกันไปบทกันมาไม่ได้ละ ไม่ได้ละไม่ได้ละ เราว่ายังไงมันก็ชนะอ่ะ เออดี เดี๋ยวดูนะมันจะฆ่าไอ้นี่ให้ไอ้นี่ไปอ่ะ เนี่ยเนี่ย ให้สีเขียวตัวนี้ไปอ่ะ ตอนนี้มันรอให้ที่ฆ่าตัวเนี้ย เนี่ย โอ้ยนั่นไง มันเป็นกดออก ห่วย ถ้าเราได้เป็นตานี้เราจะพอแล้ว อ่า ถ้าจบตานี้เราพอละ ถ้าเราได้เป็นนะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นก็ ก็จบเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้คลิปมันยาวแล้วเนี่ย ดูสิ คลิปยาวมาก ถ้า ถ้าจะว่าคนเพิ่งเล่นมาใหม่ ถ้าจะเปลี่ยนตัวก็เปลี่ยนตรงนี้นะ เราวงไว้แล้ว นี่เลือกได้ทุกสีละ สมมติว่าเราจะเอาสีแดงก็กดไปเลยสีแดง ก็มีคนเลือกไปแล้ว <laughs> ถ้าสมมติเรา
เออเอาจิบเอาขาออกกับพวกนี้ดีเลย
ถ้าเราจะเอาเป็นหมวกอะเราก็เลือกตรงนี้ กดนี่ มีหลายอันเลย ขอเปลี่ยนดีกว่าเป็นอันนี้ โอเค กดออกก็กดไปตรงแถบๆนี้ได้เลย แล้วมันก็ได้อีกแหละ แต่ถ้าเราจะวิ่งเราก็วิ่งตรงนี้เลย กดมาอย่างเงี้ย ปึ๊บ อ้าว ปึ๊บ ปึ๊บกัน นี่ อ่า โอเค ถ้าใครรู้แล้วก็ ก็ไม่ต้องมาด่าเราก็แล้วกันเนาะ เราก็แค่อยากดัง ก็เลยสอน อุ้ย ไปเร็วจัง ไปเร็วจัง โอ้ ไม่ได้เป็นอีกแน่เลย <laughs> ได้เป็นแล้ว กัสกัสเดอละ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  กุลุกุลุกุลุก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 ุ กุลุกุลุกุลุกุกุกุลุกุอาฮา เพื่อน เจ๋งสุดๆ ใครไปเห็นหน้า ฮ่าฮ่า มันบทใครอ่ะ โอ้ ว้าวไม่ใช่เพื่อนเรา ออกกันเยอะจังเลย บทใครกันเนี่ย งง เราไม่บท บทคนนี้ก็แล้วกัน อือฮึถ้าเราจะกดดูเรากดตรงที่กดข้อความตรงนี้แล้วถ้าเจอบทคนก็กดไป นี่ รอบทกันให้เสร็จทุกคน อ้าย โอเคตอนนี้ยังไม่มีใครออกไม้มีใครออก
ทำคลอดค่ะทำคลอด
ไป เราจะไปเหมือนเดิมรอให้มันเต็ม เราก็จะพาคนมาเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยพี่ทิมไม่ได้เอาสับมา ทิมหรือเปล่ามาอัดดิ
นี่
ให้กับน้องให้กับพี่ทิมอะ
เราก็จะมาฆ่าใครสักคนในนี้แหละอืมไปเลยหนึ่งตัวเน้นๆ
ไม่เข้าห้องไฟแล้ว
ไม่เข้าโอ้ยอัดคลิปอยู่นี่ โอเคก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึง ไป เตกโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะไปเลยจบแล้วนะคะคลิปนี้พอ